ค่ะวันนี้นะคะ มีสมุนไพร พืชผักสวนครัวที่เป็นยานะคะ ตัวนี้จะเป็นยา ช่วยผ่อนคลายนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีอาการเหมือนจะเป็นหวัดคัดจมูก หายใจไม่โล่งเหนื่อยล้า นอนไม่ค่อยหลับนะคะ แต่แล้วอันนี้จะช่วยได้นะคะ สามารถ ชงดื่มได้เลย สดๆก็ได้นะคะ สดแล้วก็ ต้มน้ำร้อนร้อนๆนะคะ แล้วก็ ใส่ไปในแก้วนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปในแก้วนะคะ แล้วก่อนจะดื่มแล้วก็สูดดมแล้วก็ เอามาแบบเหมือน สูดกลิ่นมันก่อนนะคะ มันจะช่วยผ่อนคลายนอนหลับดีด้วยนะคะสำหรับคนที่มีแก๊สมี กรด มีแก๊สเยอะๆในท้องนะคะ ดื่มดีมากๆเลยลด ขับลมค่ะ ช่วยลดอาการท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นเหมือนใบตะไคร้หอมบ้านเรา ต้นตะไคร้ตะไคร้ทำกับข้าวอันนี้ตะไคร้บ้านก็มี อีก กลิ่นหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่นเหมือนตะไคร้หอมนะคะ ถ้าตะไคร้หอมบ้านเรา ถ้าใคร สายสุขภาพจะรู้จักนะคะ อันนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษก็เลมอนบาล์มนะคะ ที่นี่เขาเอาไปทำเอาไว้แต่งหน้าขนมหรือว่าเอาไว้ ทำชาทำอะไรกินเขาก็ทำนะคะ ที่นี่เขาก็ทำ โอเคเดี๋ยว อันนี้มันเยอะนะคะที่บ้านปลูกไว้4กอ ก็เลยจะเอาไปตากแห้งไว้ เพราะว่า ถ้าว่าจะกินสดนี่ก็ต้องไปเด็ดเอาที่ต้นเลย แต่อันนี้ก็คือมันเยอะแล้วก็ไปตากแดดไว้นะคะ วันนี้แดดดีด้วยนะคะ จะพาเพื่อนๆพาเพื่อนๆไป ดูบรรยากาศนี่ หน้าบ้านนะคะ วันนี้แดดดีนะคะ มาเลยมาเลย ตากแดดกันเลย นี่ค่ะ โอเค ถ้าใครสนใจอยาก ทำเหมือนกัน ก็เชิญเลยนะคะ อันนี้คือ ไม่หวงไม่อะไรนะคะ ก็คือแนะนำกันเลย สาย สุขภาพนะคะ อันนี้สมุนไพร หาได้ง่ายๆนะคะ โอเค วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ